อ้าวเอาอ้าวอยู่ หืม
มันจะทอดหรือยังไง
จักแล้ว ร้องเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
มันไม่ได้พังเนี่ย มันก็วางดีๆเนี่ย
ชั้นฉันมันอยู่ไหนหมด
ก็เนี่ย ถ้าชั้นมันไม่วางดีๆอ่ะ มันวางได้อยู่ เออ ไม่ล้างกันตู้เย็นก็ จะซื้อใหม่
เหมือนอยู่มาความสะอาดกันเลย สกปรกมาก อุ้ย บ่อยก็ต้องมาทำ ทำใหม่หมด ดู อยู่ได้อยู่ดีกัน เอาเอาฝาจุกอันนี้ไปสิ
ฝาอะไร
ฝาจุกอันท่อน้ำมันเช็ดใหญ่กว่านี้เด้
เอาก็ผืนน้อยๆอ่ะ
เอามาเช็ดอีกอันนึงมันแห้ง
ซื้อเอาโลด จะไปจุกที่ที่ไหนล่ะ อะไรแม่อยู่ไหนทำไมไม่เอาที่ปั๊มมาขวด
เอาอยู่นอกนะเอามาให้
มันวางได้อยู่ เออ ไม่ล้างกันตู้เย็นก็ จะซื้อใหม่
เหมือนอยู่มาเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำในลงคลิปอยู่นี้เนี่ย สกปรกมากเลย ไปซื้ออันที่กันแมงสาบมามันไม่ให้มันวิ่งขึ้นมานี้ ลูกเหม็นลูกเหมือน ถ้าแปลงน้อยจะไปอยู่ไหน แม่นอันนี้เนี่ย ความสะอาดกันเลย สกปรกมาก อุ้ย บ่อยก็ต้องมาทำ ทำใหม่หมด ดูอ้าวเอาอ้าวอยู่ หืม
มันจะทอดหรือยังไง
จักแล้ว ร้องเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ ร้อยปีเลย
กูเดือนนึงกูก็เก็บบ้าง
เนี่ย
อยู่นอกตรงไหน
มึงเอาวางไว้หรือว่ามึงใช้กันอยู่
ปลาเนี่ย เหลือไว้อะ
ดีไม่แตกไม่แตก เนี่ย
อยู่นอกตรงไหน
มึงเอาวางไว้หรือว่ามึงใช้กันอยู่
ที่ปั๊มอ่ะ
อืม เอาอะไรมายัดมายัดกันไว้ในเนี่ย อยู่กันได้เนาะ อะไรวะเนี่ย
ที่อบมันไงที่ใส่จานอบอะเอาไปแช่เนาะ
คลิปความความสะอาดนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ละวันก็ไม่ได้หยุดได้หย่อน ไม่มีเวลาไปบ้านเพื่อนเลยเนี่ย
ไลฟ์สดเลยตัด
อืมไอเบียร์มันก็นอนไม่หลับ แมวร้องเหมือนเด็กน้อยเนี่ย มันเอามาเช็ดอะไรไม่รู้กู มาเช็ดแม่ เอาผ้าคีริ้วผืนน้อยๆผืนนึงมามา ตัดมาให้แม่ชิ้นน้อยๆสักอันนี้ปูอันนี้มันใหญ่โพด ทำความสะอาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลงปวดเปื้อนไปหมด โอ้ เนาะ หม้อดินหม้อไฟก็เอาไปทิ้งเอาไปไว้ที่อื่นไม่กิน โอ้ อะไรวะเนี่ย
ที่อบมันไงที่ใส่จานอบอะ
มันจะไปไหนแมงสาบมันก็มาดีๆตัว อะไรวะเนี่ย
ที่อบมันไงที่ใส่จานอบอะ
อืม มาทำความสะอาด ขึ้นลุกขนาดนี้
แล้วตู้เย็นก็ไม่ล้างออกเนาะ
นี่เป็นที่อยู่ห้องครัว เอาผ้าคีริ้วผืนน้อยๆผืนนึงมามา ตัดมาให้แม่ชิ้นน้อยๆสักอันนี้ปูอันนี้มันใหญ่โพด
ลอกตรงไหน
มึงเอาวางไว้ดูว่ามึงใช้กันอยู่ อืมไอเบียร์มันก็นอนไม่หลับ แมวร้องเหมือนเด็กน้อยเนี่ย
ที่ปั๊มอ่ะ
อืม ไปซื้ออันที่กันแมงสาบมามันไม่ให้มันวิ่งขึ้นมานี้ ลูกเหม็นลูกเหม็น
ซื้อเอาโลด จะไปจุกที่ที่ไหนล่ะ อะไรแม่อยู่ไหนทำไมไม่เอาที่ปั๊มมาขวด
เอาอยู่นอกแล้วเอามาให้
มันไม่ได้พังเนี่ย มันก็วางดีๆเนี่ย ชั้นชั้นมันอยู่ไหนหมด ก็เนี่ย ถ้าชั้นมันไม่วางดีๆอ่ะ ไม่ได้พัง
อืม อือ
มันตั้งได้ไงมันสอดได้ไง ตาเนี่ย เผื่อไว้อะ เอาไปแช่เนาะ ปลา
ขึ้นยกหนักเลย
แล้วตู้เย็นก็ไม่ล้างออกเนาะ
ความสะอาดกันเลย สกปรกมาก โอ้ย บ่อยก็ต้องมาทำ ทำใหม่หมด ดูกี่นาทีแล้ว โอ้ยแปดนาทีแล้ว อยู่ได้อยู่ดีกัน เอาเอาฝาจุกอันนี้ไว้สิ
ฝาอะไร
ฝาจุกอันท่อน้ำ เอาอะไรมายัดมายัดกันไว้ในเนี่ย อยู่กันได้เนาะ อืมไอเบียร์มันก็นอนไม่หลับ แมวร้องเหมือนเด็กน้อยเนี่ย ขึ้นยกหนักเลย
แล้วตู้เย็นก็ไม่ล้างออกเนาะจะต้องถอดปลั๊กให้แม่จะล้างอ่ะ
กูยังไม่ล่างดอก ค่ำแล้วเนี่ย หมดวี่หมดวัน เฮ้ยกูก็เพิ่งไม่ได้ลงคลิปลงคลิป หม้ออะไรหม้อดิน หม้ออะไรเขานี่ ทำความสะอาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลงปวดเปื้อนไปหมด เขามาเช็ดรถไหม เจ้าของเอามาถูแม่นพื้นนี่เลย อืม อันนี้
ทำคลิปทำความสะอาดเนี่ย
เออก็ทำอยู่ ก็เลยได้ ทำมาแล้วไม่ได้มีคลิปลงกับเขาเลย ทำ
มันวางได้อยู่ เออ ไม่ล้างกันตู้เย็นก็ จะซื้อใหม่
เหมือนอยู่มาแล้ว ทำดีๆก็ทำกันได้ไม่ทำกันเนาะ
ตรง
คุณละอุกอ่าง เฮ้ย
เอาไปแช่เนาะ
กี่นาทีแล้ว โอ้ยแปดนาทีแล้ว เจ้าของบ้านคนเก่าคือกูบอก ก็ไม่ทำความ นี่เป็นที่อยู่ ห้องครัว หม้ออะไรหม้อดิน หม้ออะไรคะนี่ มีได้ซื้อถุง